เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับ วันนี้ก็ได้รับมอบหมายจากท่านนายกนะพร้อมกับท่านที่ปรึกษานายกนะครับเพราะว่าท่านนายกติดภารกิจเร่งด่วนวันนี้ก็ได้เข้ามาท่านก็เป็นห่วงเรื่องการขับเคลื่อนเรื่องทุเรียนเรานะครับ วันนี้ก็ได้เป็นโอกาสที่ดีนะครับ เพราะว่าทางนักการเนี่ยเขาจะดูแลเรื่องด้านเศรษฐกิจเรื่องทุเรียนในฐานะที่ปรึกษานะครับ จริงๆแล้วปัญหาทุเรียนเราก็จะเข้าสู่ฤดูที่จะ ออกผลผลิตแล้วนะครับทีนี้ปัญหาเรื่องแลบเนี่ยมันติดปัญหา เพราะตอนนี้แลบที่หาดใหญ่ไอ้ที่ สงขลาใช่ไหมที่ว่ามันทางจีนไม่รับรองเรื่อง อะไรอยู่เนี่ยก็เลยอยากจะ ให้ชุมพรได้เกิดห้องแลบเกิดนี้ขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วก็จะได้เป็นการรองรับเรื่อง ฤดูกาลที่ทุเรียนกำลังจะออกสู่ตลาดนะครับ ถ้าเราไม่ทันเนี่ยเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นปัญหาหลักเลยนะครับ ที่อาชีพของพวกเราที่ก็ประกอบการกันอยู่นะครับ ก็ฝากท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับ จริงๆแล้ววันนี้ทาง จังหวัดชุมพรนะครับ ก็จะมีหนังสืออยู่หนึ่งตัวที่จะมอบผ่านท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับ เข้าสู่รัฐบาลเดี๋ยวเราก็จะทำเรื่องของการส่งมอบ แล้วก็ฝากท่านด้วยนะครับ เรื่องนี่มันเป็นเรื่องเร่งด่วนด้วยนะครับ ที่วันนี้ได้มีโอกาสได้เข้ามาพบกับท่านรัฐมนตรีนะครับ ท่านนายกติดภารกิจจริงๆท่านก็อยากจะมาพบท่านติดภารกิจเร่งด่วนเพราะนัดทางนู้นก่อนก็ขออนุญาตนำเรียนท่านรัฐมนตรีครับผม
กับผมนายนิสกันยังสุขที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรครับตอนนี้ผลกระทบด้านทุเรียนของจังหวัดชุมพรด้านการส่งออกก็คือต้องทางจังหวัดชุมพรเป็นเหมือนกับประตูหน้าด่านตอนนี้ก็คือ ทุกของบริษัทมารวมตัวอยู่ที่จังหวัดชุมพรแล้วก็การจังหวัดชุมพร ต้องการห้องแล็บเพื่อว่าดำเนินการเรื่องการส่งออกครับเพราะว่าปริมาณผลผลิตที่กำลังจะออกสู่ตลาดในภาคฤดูกาล ช่วงมิถุนากรกฎาสิงหาประมาณ <coughs> วันหนึ่งก็พีคสุดก็วันประมาณ600ตู้แล้วจากการตรวจผลแล็บก็คือถ้าเรา <coughs> ขาดเล็บถ้าเล็บที่เราต้องส่งไปจังหวัดอื่นถ้าเราต้องส่งเล็บไปจังหวัดอื่นเนี่ยครับแล้วทำให้เกษตรกรหรือการในการล่าช้าในการส่งออก เราจะเกิดติดขัดปัญหาเราก็เลยต้องการความจำเป็นที่สุดก็คือต้องการเรื่องแล็บครับต้องมีแล็บในจังหวัดของจังหวัดชุมพรครับ
ที่จะออกมาท่านที่ดี
รวมไปถึงก็ได้เชิญแลบต่างๆก็ได้มีการสอบถามศักยภาพความพร้อมของแลบว่าถ้าถึงฤดูกาล พีคจริงๆเนี่ยเขาสามารถที่จะเตรียมในเรื่องของศักยภาพได้สักกี่ตัวอย่างต่อวันณขณะนี้เราได้ยืนยันนะครับว่าตอนนี้เนี่ย หลังจากที่เรามี6แลบแล้วเนี่ยเมื่อวานเนี่ยจีนได้เพิ่มให้อีก2แลบนะครับตามที่ประเทศไทยร้องขอไปก็เป็น8แลบเพราะงั้นศักยภาพในการตรวจวันนี้เลยเนี่ย 1,000 ตัวอย่างถึง 1,200 ตัวอย่างนะครับซึ่งถ้าในช่วงพีคเนี่ยอยู่ประมาณ 2,000 นะครับไม่เกินแน่นอนนะครับ 2,000 ตัวอย่างเนี่ยเราก็เลยถามแลบไปเมื่อวันศุกร์แลบเขาบอกว่าเขาสามารถเพิ่มศักยภาพในการที่ตรวจได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้เนี่ย ถ้ามีตังมามี OT มามีอะไรมาเขาสามารถทำล่วงเวลาเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าศักยภาพที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย 2,000 ตัวอย่างเขาสามารถอัพได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับทางจันทบุรีเหมือนกันครับเขาก็อยากที่จะให้มีแลบไปตั้งในพื้นที่เขาซึ่งท่าน รัฐมนตรีช่วยอิทธิและท่านธรรมนัสก็บอกว่าเราสามารถที่จะให้คำแนะนำนะครับกับทางท้องถิ่นได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยหลักของการ จัดตั้งแลบเนี่ยก็อาจจะให้ทาง Central Lab เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงก่อนเพราะว่าที่สำคัญก็คือว่าจะต้องทำแลบให้ได้มาตรฐาน ISO ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลซึ่งประเทศจีนกำหนดมาว่าจะต้องเป็นแลบที่ได้รับการรับรองตามมาตรฐานสากลอันนี้เป็นหัวใจในการส่งออกระหว่างประเทศด้วยกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะให้คำแนะนำทางท้องถิ่นนะครับว่า จะมีขั้นตอนในการปฏิบัติอย่างไรในการเตรียมความพร้อมอย่างไรรวมไปถึงในเรื่องของการเตรียมนัก วิชาการโดยเฉพาะ นักปฏิบัติการในห้องแลบเพราะว่าต้องมีการฝึกอบรมมีอะไรต่างๆดังนั้นเนี่ยในช่วงฤดูกาลที่จันทบุรีอีกประมาณเดือนเดียวเนี่ยไม่ทันแน่นอนนะครับแต่ท่านธรรมนัสท่านสั่งละว่า ถ้ายังไงส่งรายละเอียดมาให้กรมก่อนนะครับแล้วกรมก็จะประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยทั้งบกช.เองก็ดีรวมถึงกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพราะว่าถ้าตั้งห้องแลบแล้วเนี่ยโดยเฉพาะห้องแลบ ISO เนี่ยมันจะต้องให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเข้าไปตรวจสอบรับรองเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นประเด็นสั้นๆครับว่า1เราก็มีขีดความสามารถในการที่จะให้บริการมากกว่า 2,000 ตัวอย่างต่อวันได้ และก็ในส่วนของความพร้อมของพื้นที่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้ามีพื้นที่มีแลบของตัวเองได้แต่ต้องเป็นแลบที่ขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามหลักของ ISO ครับท่านครับ
เราต้องการ มีแลบของท้องถิ่นแต่ว่าถ้าจะให้ทางภาคเอกชนไปร่วมบูรณาการ
อ๋อตอนนี้ใช่ไหมครับมีแลบของท้องถิ่นครับ แล้วก็ร่วมบูรณาการด้วยครับ
อย่างนี้
แลบของอบจเหรอแลบท้องถิ่นหมายความว่าไง
อ่ะใช่ใช่ครับมาอบจจัดงบด้วยแต่ทางนี้ก็คือทางให้ของงบกับของทางกระทรวงดูก่อนครับ
งบก็มันคงตั้งไม่ทันนะครับ
อ่ะครับ
ถ้าท้องถิ่นมีเงินไหมฮะตั้งแล้วก็เราบริหารจัดการ
ตอนนี้เนี่ยครับเดี๋ยวจะประสานทางท้องถิ่นทางนายกให้ลองประสานมาดูครับ
คือมันต้องดูระยะยาวด้วยเนาะ
ครับใช่ครับ
ก็คือว่าต้องมีนักวิจัย
ใช่ครับ
เออ
อยู่ห้องปฏิบัติการทำงานตลอดเวลาแล้วก็มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ทั้งห่วงโซ่
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับ
ซึ่งต้องมองระยะยาวด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ผมพอจะดีไซน์การทำงานได้ครับช่วงถ้าเกิดระยะเร่งด่วนเนี่ย ของชุมพรกับจันทบุรีออกพร้อมกันไหม
ไม่
ไม่
ไม่พร้อม
ไม่
ไม่พร้อมเราก็
ครับ
move ทีมจันทบุรีมาช่วยกรณีที่พีคสุดของชุมพร
ครับ ใช่ครับ
ควบคู่กันไปก็คือหาทางออกในเรื่องของออกแบบ การทำงานเรื่องการจัดตั้งแลบ ของกระทรวงนี้ต้องยกร่าง นะครับล่วงหน้าถ้าจะใช้งบกระทรวงนะครับมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขโครงการระยะนี้ได้นะครับก็ ท้องถิ่นอาจจะช่วงระยะแรกเตรียมสถานที่เนาะ
ครับ
อบจ.
ครับครับ
แล้วก็ทางกระทรวงก็จะทำงานควบคู่กันไปในการยกร่างก็กรณีที่ถ้ามันมีงบเหลือจ่ายหรือว่าแก้ไขเปลี่ยนแปลงงบประมาณได้ ทางทีบีก็จะรับนโยบายไปดูให้นะครับถ้ามันไม่ทันจริงๆเราก็ใช้วิธี โมเดลแรกก็คือเอาทีมของจันทบุรีมาช่วยเราก่อนนะครับระหว่างนั้น
คือไม่
ก่อนที่เราจะมีแลบเป็นของตัวเองหนึ่งเราต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของทิศทางแล้วก็เตรียมบุคลากรส่งบุคลากรเราไปอบรมก่อนไม่งั้นเราไม่มีบุคลากรในการทำงานนะครับ
ครับ
ทำงานควบคู่กันไปเดี๋ยวทางกระทรวงจะเข้าไปเป็นพี่เลี้ยงท่านทิบดีท่านรับนโยบายผมไปแล้ว
ครับ
นะครับ
ครับครับขออนุญาตครับ
ฝากท่านเลขาไปคุยกับทีมผู้บริหารด้วยนะครับคุยกับปลัดหน่อยว่า
ครับ ครับ
โมเดลการทำงานจะออกมาลักษณะนี้แต่ว่าทางกระทรวงจะเข้าไปเป็นพี่เลี้ยงให้ พี่เลี้ยงหนึ่งเราอาจจะตั้งงบประมาณร่วมกันนะครับทางกระทรวงทางกรมเดี๋ยวจะเข้าไปศึกษาดูก่อนว่าเรา มีวิธีการตั้งงบประมาณยังไงนะ
อืม
ครับมันยังเป็นเรื่องใหม่สำหรับเราอยู่นะท่านอธิบดี
รับปฏิบัติครับท่านครับ